สวัสดีค่ะ วันนี้ Lazy Sloth จะมาเล่า Lesson Learn จากการทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมและปัญหาขยะพลาสติก เราได้เรียนรู้ว่าประเทศไทยมีการใช้ถุงพลาสติกมากกว่า 45,000 ล้านใบต่อปี และส่วนใหญ่ถูกใช้แค่ครั้งเดียวก่อนทิ้ง กลายเป็นขยะที่ย่อยสลายยาก ต้องใช้เวลามากกว่า 400 ปี กว่าจะหายไปจากสิ่งแวดล้อม สิ่งนี้ไม่เพียงสร้างปัญหาขยะ แต่ยังทำลายระบบนิเวศ สัตว์ทะเลจำนวนมากตายเพราะกินพลาสติกเข้าไป หรือแม้แต่ปัญหามลพิษที่มนุษย์เราเองต้องพบเจอ ซึ่งทำให้เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมที่ทุกคนควรตระหนัก เราได้เรียนรู้ว่าการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเริ่มได้จากการปรับพฤติกรรมเล็กๆของเรา เช่น ลดการใช้ถุงพลาสติก พกถุงผ้าแทน หรือเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ว่าการสร้างความร่วมมือในสังคมสำคัญมากๆ ถ้าทุกคนช่วยกันลดการใช้พลาสติกแม้ทีละเล็กละน้อย ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ สุดท้ายนี้เราได้ตระหนักว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนเดียว แต่เป็นความรับผิดชอบของทุกคน นี่คือ Lesson Learn จากการทำงานครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ